สวัสดีครับพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโอนเงินนะครับ มาซื้อตัวเหรียญ BLOK นะครับ BLOK นะครับ ผ่านแอป Exchange ของ KUCoin นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเติมเงินสด อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เติมนะ แต่ว่าผมพอดีผมมีเงินมีเงินใน Bitkub นะครับ ก็เป็น Exchange ไทยนะครับ ก็สำหรับวิธีการมาซื้อเหรียญ BLOK นะครับ ที่มีเปิดในตอนนี้ก็คือ เราก็เข้ากระเป๋าเงินของเราใช่ไหมครับ แล้วก็มาตรวจสอบก่อนที่ว่า KUCoin รับอะไร อันนี้คือผมส่ง เอ ดี เอ มานะครับ ก็คือว่าจริงๆ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญตัวอื่นก็สามารถ search หาได้นะครับ ดูว่าใน Exchange ของเราที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมีตัวไหน เช่นถ้าเกิดใช้ Binance อาจจะมีหลายตัวมากกว่าของของตัวไทยนะครับ ของผมของผมที่ตัวไทยก็มีคือว่าผมใช้ เอ ดี เอ เงี้ยปุ๊บผมก็กดถอนเหรียญตรงนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตรงนี้แต่ค่าส่งก็หนึ่ง เอ ดี เอ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาท ก็ค่อนข้างแพงอยู่ เวลาเราจะฝากเวลาจะเข้าจะโอนเงินมาใช่ไหมครับ ก็คือผมก็จะกดฝากเงินใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกมันจะมีบัญชีหลักกับบัญชีซื้อขาย จะเลือกบัญชีซื้อขายเลยก็ได้ครับ แล้วก็กดตรงนี้เข้าใจใช่ไหมครับ แล้วกดดำเนินการปุ๊บ แล้วก๊อป address ตรงนี้นะครับ ที่เป็นของ เอ ดี เอ นะครับปุ๊บเข้ามา แล้วก็มาวางที่ Bitkub เนี่ยครับ แล้วก็เราจะโอนเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยครับ แล้วก็มันก็จะหักค่าธรรมเนียมเสร็จปุ๊บ ถ้า เอ ดี เอ มันจะอาจใช้เวลานานหน่อยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดมามันมีเหรียญอื่น หรือว่าที่ราคาถูกค่าธรรมเนียมถูกกว่า ผมแนะนำให้ลองลองลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็สำหรับการซื้อเหรียญ BLOK อันนี้ไม่ใช่แนะนำการลงทุนนะครับ เป็นการสอนวิธีการในการโอนเหรียญเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าดูแล้วเข้าใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ครับ สวัสดีครับ